ที่อำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมนะครับสำหรับกลุ่มผู้กระทำความผิดก็เป็นกลุ่มของบุคคลที่เคยค้ายาเสพติดมาก่อน แล้วก็เพิ่งออกจากได้ออกจากเรือนจำมาเมื่อวันที่เก้านะครับยังมีผู้กระทำความผิดร่วมกันอีกหลายรายอยู่ระหว่างการสอบสำหรับการจับกุมครั้งนี้นะครับ ก็สืบเนื่องจากว่าทางบชปสเนี่ยได้ติดตามพฤติการของ ผู้ค้ายาเสพติดนะครับรายนายนิกรฤทธิ์ดีนะครับ แล้วก็พบว่ามีการเคลื่อนไหวไปเปิดบ้านเช่านะครับอยู่ที่สามพรานจนกระทั่งมีการลักลอบนำเอายาเสพติดเนี่ยเข้ามาในบ้านนะครับ แล้วก็พยายามที่จะขนออกไปเพื่อที่จะลำเลียงไปสู่ผู้ค้านะครับ จึงได้ทำการจับกลุ่มกลุ่มนี้มีการซื้อรถใหม่ทั้งสองคันนะครับ เป็นรถป้ายแดงทั้งสองคันนะครับ ใช้ในการที่จะ นำยาเสพติดเนี่ยไปยังที่ต่างๆครับ
ปปสนะครับก็ได้รับเอกสารเกี่ยวกับบัญชีเงินฝากนะครับของกลุ่มขบวนการนี้ไว้แล้วนะครับทั้งหมด ก็จะได้ดำเนินการเรื่องของการยึดทรัพย์นะครับก็ขยายไปถึงใครก็ดำเนินการยึดทั้งหมดนะครับ ก็ตรงนี้ก็ก็จะร่วมกับบชปสสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ สำหรับที่ผ่านมาเนี่ยขบวนการต่างๆที่ดำเนินการเกี่ยวกับการนำยาเสพติด มาซุกซ่อนนะครับตามบ้านพักบ้านร้างอะไรต่างๆเนี่ยเราก็ทำงานกันมาต่อเนื่องนะครับ ก็อยากจะเรียนว่าในส่วนของภาคเหนือเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นเชียงใหม่เชียงรายแม่ฮ่องสอนอะไรต่างๆเนี่ยเรื่องของบ้านพักบ้านเช่าบ้านร้างต่างๆเนี่ยเราดำเนินการไปแล้วส่วนหนึ่งปืนนะครับสำหรับพี่น้องประชาชนที่เห็นเบาะแสต่างๆที่เกี่ยวข้องกับบ้านบ้านร้างนะครับหรือบ้านที่มีคนมาเช่าแล้วไม่มีกันนะครับก็เป็นเรื่องที่ที่ปปสเองก็ก็ได้ประสานกับหน่วยที่เกี่ยวข้องมาอย่างต่อ
เช้านี้เนี่ยทางตรเนี่ยนะร่วมกับทางสำนักงานปปสเนี่ยเราก็มีการฝึกอบรม พนักงานเจ้าหน้าที่นะครับในเรื่องการตรวจสอบยึดอายัดทรัพย์สินเนี่ยซึ่งในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เนี่ย ทางรัฐบาลเนี่ยได้กำหนดเป้าหมายนะครับให้เจ้าหน้าที่ที่ทำด้านการบังคับใช้กฎหมายโดยหน้าที่หลักก็คือตำรวจเนี่ย ในการจับกุมผู้กระทำผิดเกี่ยวกับยาเสพติดในห้าข้อหาหลักเนี่ยนะครับตั้งเป้าไว้ถึง สี่หมื่น รายนะครับแต่ว่าหัวใจที่ท่านเลขาได้พูดก็คือการยึดทรัพย์สินซึ่งจะเป็นการ ตัดต้นตอหรือแหล่งที่เขาจะไปใช้ในการกระทำความผิดเนี่ย ในปีนี้รัฐบาลตั้งเป้าให้ทางตรทำไว้ถึง สองพัน ล้านบาทนะครับเมื่อเช้านี้ก็เลยมีการ ฝึกอบรมเจ้าหน้าที่โดยเฉพาะเราจะมีทั้งหมดสิบรุ่นนะครับเมื่อเช้าเป็นรุ่นที่ห้าเนี่ยเป็นการอบรมเจ้าหน้าที่ในตำรวจนครบาลตำรวจปสปปส ปชกแล้วก็สตมนะครับ วัตถุประสงค์ก็เพื่อจะให้ความรู้กับเจ้าหน้าที่เนี่ยเมื่อเมื่อหลังมีการจับกุมแล้วเนี่ยเราต้องเข้าไปสู่ทรัพย์สินของเขาเนี่ยทำไงจะไปยึดอายัดทรัพย์สินเขาได้ขยายการยึดอายัดโดยถูกต้องตามกฎหมายและระเบียบที่เกี่ยวข้องนะครับเพราะว่าถ้าเราไปทำอะไรละเมิดสิทธิ์ของเขาที่เกินเลยไปเนี่ยเจ้าหน้าที่ก็อาจจะถูกดำเนินคดีเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นอย่างที่ท่านเลขาพูดนะครับอันนี้เจ้าหน้าที่ฝ่ายสอบสวนและฝ่ายตรวจสอบทรัพย์สินเนี่ยเราจะต้องไปดูนะครับกลุ่มนี้ที่รองสุรพลพูดเนี่ยได้มีทรัพย์สินเงินทองพอสมควรมีการซื้อรถใหม่นะครับมีการไปเช่าบ้านอะไรนะครับก็ยังมีภารกิจที่จะต้องทำอีกมากมายนะครับ
นะครับยาบ้านะครับที่มีลักษณะเป็นสีฟ้านะครับแล้วทางปปส.ก็ได้ดำเนินการสืบสวนเรื่องนี้มาอย่างต่อเนื่องนะครับ ก็ยืนยันว่าพบแหล่งแล้วนะครับ ตอนนี้ว่าประเด็นปัญหาก็คือว่า จะต้องพิสูจน์นะครับว่าสิ่งที่มีการเอาบรรจุมาแล้วก็ส่งข้าม เข้ามาจากท่าขี้เหล็กเข้ามาสู่ประเทศไทยเนี่ย นะครับแล้วความจริงเราเคยจับถุงอย่างเงี้ยได้ที่บริเวณจังหวัดเชียงรายเนี่ยถุง ที่มีบริษัท คิดว่าน่าจะเร็วๆนี้นะครับที่จะยืนยันได้ว่าองค์ประกอบของพลาสติก นะครับที่นำมาเป็นวัตถุดิบในการผลิตถุงกว้างยาวขนาดนี้เนี่ยมาจากโรงงานที่ต้องสงสัยหรือไม่อย่างไรถ้าเราสรุปได้ตรงนี้นะครับในเชิงวิทยาศาสตร์เนี่ยเราก็จะจับกลุ่มดำเนินคดี แล้วก็จะดำเนินการในส่วนที่เกี่ยวข้องนะครับในเรื่องของการปิดโรงงานในเรื่องของการยึดทรัพย์ในเรื่องอะไรต่างๆด้วยนะครับแต่ว่าเพื่อความรอบคอบทางปปส.ก็จะดำเนินการเกี่ยวกับโรงงานผลิตเพราะว่าโรงงานที่เราเราเข้าไป ดำเนินการเนี่ยไม่ใช่ผลิตเฉพาะถุงสีฟ้า ที่การจับกุมเรื่องนี้ถุงเนี่ยจะน่าจะเปลี่ยนสีเป็นสีอื่นแล้วแต่ว่าในล็อต